ไหนขอเสียงกองเชียร์หน่อยดิ
ใครเชียร์ตีก็ตีสู้สู้ใครเชียร์
แล้วลูกบอลเนี่ย
ลูกบอลหรือเปล่า
มีลูกบอลหรือเปล่า
อ๋อ
เอาไปเลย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 
สู้สู้
เร็วเร็วเร็ว ไปแล้วไปเลยถือก่อนให้ขายก่อนนะเร็ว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  เร็วไปเลย ถือบอลไปถือบอลไปไปขายตรงนี้นะ
ไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะ จะไปหาใครไปช่วยใครเอ่ย
ตอนนี้ศิลปินรอเซ็กซี่อยู่แล้วเอาถือก่อนไปขายเลย
แบบชิวๆเลยนะคะเพราะว่า พี่บอยค่ะของพี่บอยใช่ไหมคะ ไม่ใช่ของแมทธิว
ช่วยได้
นะคะ
เอาทีละคนเหรอ
ลูกบอลแล้วจะมีกุญแจมาไข
หยุดก่อนนะหยุดหานะ
ไขค่ะ
ไขได้ไหม ไม่ได้
อย่าเพิ่งหานะครับอย่าเพิ่งเดินนะฮะ อย่าถือว่าฟาวนะ
ไม่งั้นจะฟอทันทีนะคะ แมทธิวได้ไหม
ช่วยได้ไหม
มาเถอะ
แมทธิวช่วยไม่ได้ครับช่วยไม่ได้ เอาไปต่อเลย
เร็วดิพี่เต่าเร็ว ทำไมช้าจังเลยวะ
พี่ตุ้ยก่อนไปแล้วนะ พี่ตุ้ยไปก่อนนะ
ออกไหมออกไหมพี่ตุ้ยออกไหม
ไม่ออก
ออกไหมออกไหมพี่ตุ้ยออกไหมคะ
ไม่ออก
ไม่ออกนะคะดูท่าจะไม่ออกนะ ได้ไหม
ของพี่ตุ้ยไม่ออกนะ
ต่อไปของใครคะต่อไปของใคร
ของต้นครับของต้น
ของต้นไม่ออก
ของต้นไม่ออกของนัททิวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะเหลือคนหนึ่ง
นัททิวขายเลยค่ะนัททิวขายเลย
ได้ที่หนึ่งไปแล้วนัททิวยังเหลือ9คะแนน8คะแนน7คะแนนนะฮะ
คนที่ขายรอบแรกไม่ได้สามารถกลับมาหาลูกบอลใหม่ได้นะคะ
ยังมีคะแนนเหลืออยู่นะ
เอาต่อเลยค่ะต่อเลย ต่อไปเลยค่ะต่อไปเลยต่อไปเลยค่ะ
พี่เต่าโซ่โซ่
มันมีกี่ลูก
พี่เต่าโซ่โซ่
เยอะมาก
มิวสิกไม่ออก
ไม่ออก พี่เต่าโซ่โซ่
แต่ว่าเหนื่อยมาก
ของพี่บอยไม่ออกของพี่นัทกับการพอ
พี่เต่าไปหาอีก
อ้าวตีกับมิวสิก
ขอโทษนะคะอยู่บนหัว
เดียวเลย อันแรกเลยอ่ะ ทีเดียวผ่านเลยเนี่ย
มิวสิกนะคะมิวสิกออกไหมคะ
ได้ไม่ได้
ออกไหมมิวสิก
ช่วยกันหน่อยนะช่วยกันหาหน่อยเร็ว
มาแล้วค่ะมาแล้วนะคะสีเหลืองของพี่บอยพิษณุนะคะว่ายไปแล้วค่ะ
หาลูกบอลที่มีกุญแจนะครับ โซ่โซ่อ้าว
คุณหมาโซ่โซ่
อายุค่ะต่อไปพี่บอยนะคะ
อ๋อ ถอดเสื้อ
ดวงเว
<laughs> แม่ถอดเสื้อ ถอดเสื้อ
เอา
ยายคนนี้ชนะ
ไม่มีการวางยาลอยเป็นธรรมชาตินะ
อยู่ใต้น้ำมันถูกกว่าว่ะ
ไม่ มีอีกหลายเกม มีอีกสาม
ลงมาว่ะ
มีอีกเกมนะฮะมีหลายเกมนะฮะ
มาแล้วไม่รู้ว่าคราวนี้จะใช่หรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่า
ตีบอกไม่ไหวแล้ว ตีหน้าซีดแล้วนะ
นั่งรออยู่
ไม่ออก
หลายลูกแต่ว่าไม่
ศิลปินไปช่วยหา
ใครจะได้
เริ่มเล่นแล้วล่ะเริ่มเล่นแล้วนะคะ หนาวไหมเนี่ยข้างล่าง มันไม่มีอ่ะ มันไม่มีกุญแจอ่ะ
อันนี้ถือว่าเป็น2เกมลองเชิงก่อนนะฮะสะสมคะแนนไม่ซีเรียสยังมีอีกหลายเกมนะครับ
ถูกต้องค่ะมีอีกหลายเกม
เพื่อที่จะลงคะแนนไปถึงวันสุดท้ายในวันพรุ่งนี้นะครับว่าใครจะได้ใกล้ชิดขอบเวทีมากที่สุดนะครับ ศิลปินครับ ศิลปินครับไปรออยู่สนามนู้นเลยครับ
ศิลปินนะคะ
ไปรออยู่สนามนู้นเลยครับ